สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเฉลยการบ้านที่ให้ไว้ 5 ข้อซะก่อนนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ อันดับแรกนี้ก่อนที่จะทำเราต้องเปลี่ยนให้เป็นเครื่องหมายเดียวซะก่อน โดยที่ที่เราเรียนไปเนี่ยคือเครื่องหมาย ต่างกัน ชนกันเป็นลบ เหมือนกันชนกันเป็นบวกนะครับ เราก็จะได้เป็นลบ30ต่างกันเป็นลบ12เหมือนกันเป็นบวก14ทีนี้ครูจะจับคู่ตรงนี้ทำก่อน ถามว่าใครไม่ทำตรงนี้ก่อนทำจากซ้ายไปขวาเลยก็ได้ผลลัพธ์เท่ากันนะครับครูจับ2ตัวนี้ทำก่อนตัวนี้ยังไม่ทำครูก็ ใส่มาเหมือนเดิมลบ30นะครับลบ12บวก14เครื่องหมายต่างกันเอาตัวเลขมาลบกัน ผลลัพธ์ข้อนี้เป็นบวกเพราะว่า14มากกว่าตัวบวกมากกว่า14ลบ12เหลือ2นะครับบวก2เราก็จะได้ลบ30บวก2เครื่องหมายต่างกันตัวเลขเอามาลบกัน ข้อนี้ผลลัพธ์เป็นลบ เพราะจำนวนลบมีตัวมากกว่านะครับ30ลบ2เหลือ28เราก็จะตอบลบ28ข้อที่2นะครับก็เหมือนเดิมครับเปลี่ยนเครื่องหมายซะก่อน ก็จะได้25เหมือนกันเป็นบวก ต่างกันเป็นลบ ครูก็จะ ทำตรงนี้ก่อน ที่คุณเลือกทำตัวที่ตัวเลขใกล้ๆกันก่อนเนี่ยเพราะว่ามันคิดง่ายจะบวกหรือจะลบมันก็ง่ายกว่านะครับตรงนี้ก็จะได้25 16ลบ13ก็จะเหลือบวก3 25บวก3ก็เป็น28นะครับ ข้อที่3ก็เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมเปลี่ยนเครื่องหมายซะก่อน ก็จะได้ลบ14ต่างกันเป็นลบ24ต่างกันเป็นลบ15ข้อนี้เครื่องหมายเหมือนกันทุกตัวเลย แสดงว่าผลลัพธ์เป็นลบแน่นอนนะครับจะจับคู่ทำซะก่อน นี้ก่อนก็จะได้เป็น ลบเครื่องหมายเดียวกันตัวเลขก็มารวมกันได้เป็นลบ38ลบด้วย15ลบ38ลบ15ก็ยังเป็นเครื่องหมายเดียวกันอยู่ประเภทเดียวกันเราก็มารวมกันผลลัพธ์เป็นลบแน่นอน ลบ53นะครับ ข้อที่4นะครับก็ทำเหมือนเดิมครับเปลี่ยนเครื่องหมายซะก่อน42ลบลบเป็น บวก15บวกชนลบเป็น ลบ51นะครับ42บวก15ก็จะกลายเป็น57ลบด้วย51 57ลบ51ก็เหมือนที่เคยลบก็คือ6นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 5 ก็เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนเครื่องหมายก่อน ลบ32ต่างกันเป็นลบ16ต่างกันเป็นลบ25เหมือนกันเป็นบวก63นะครับ คราวนี้ครูจะทำนี่เลย3ตัวก่อนเลย เพราะมันเครื่องหมายเดียวกันหมดเลย เอาตัวเลขรวมกันหมดเลย ได้เป็นลบ73นะครับ แล้วก็บวกด้วย63เครื่องหมายต่างกันตัวเลขเอามาลบกัน ผลลัพธ์ต้องเป็นลบ เพราะว่าตัวลบมีจำนวนมากกว่า ลบไปก่อนเลยครับ เพื่อการความผิดพลาด 73ลบ36ก็เหลือ10นะครับ ตอบลบ10อะไรนี่คือการบ้านของวันนี้นะครับ 5 ข้อ อันนี้คือคลิปสอนของวันนี้นะครับ อย่าลืมทำการบ้านส่งในแต่ละวันด้วยนะครับ สวัสดีครับ